ก็ชึก เฮ้ยกระโดดออกจากเครื่องตัวไหนวะ
อืม
แล้วที่หนึ่ง เอฟ สี่ ก็
ไม่เมื่อกี้มันยังไม่ขึ้นให้กระโดดไอ้สัตว์
อ่ากำลังจะเข้าท่าแล้ว ไม่ได้ขึ้นใครไม่ได้ไปได้ข้างในใช่ไหม ข้างใน
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ใครไม่เดีย
ไม่ใครไม่เฮียเดีย
ไม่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 เกี่ยวกัน เดี๋ยวเข้าท่าอยู่เดี๋ยวเข้าท่าอยู่ไม่เกี่ยวกันเฮ้ย
เรียบร้อย เข้าท่าได้แล้วเพื่อน เรารอดตายแล้วเพื่อน ใส่หน้ากากกันแล้วคนจำได้ ไม่ใช่เรื่องดีด้วย ชีวิตฉันมีแต่เรื่อง ทหารจับได้
โอ้ย
ตำรวจเรียบเลย
เดินไปถามเนี่ยมาทำเฮียอะไรเยอะแยะ
ใส่ชุดดำมีผ้าพันคอด้วย
ตำรวจ
เข้าค่ายแล้วมั้ง
ตำรวจแล้วลูกเสือไอ้เหี้ย
เข้าค่าย สงสัยว่าเข้าค่าย ดูดีๆเดี๋ยวไปพร้อมกูก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
ทุกคนมีตำแหน่งคำนำหน้าว่าครูหมดเลย เข้าใจไหม
ทำไมอ่ะครูแล้วไงอ่ะ
อ่ะ
จริงเลยนะจับหน้ายิ้มยิ้ม
แม่ แม่งกับเรียกชื่อกูเลยนะ
เข้าห้องไหนวะ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ ฉันน่าจะอยู่ห้องนี้ Hello it's me
ไปเร็วจ้า
ไม่ไม่เปิดแอร์
ว่ายน้ำไม่เป็น อาบน้ำไหมจ๊ะ จะเข้าไปชมสดได้ไหมวันเนี่ยลองเข้าไปดูสิ อืม ไปที่ไปที่ นี่ PUBG ไม่ใช่ ไอ แอม อยู่ข้างกันเป็น ไอ แอม กับ PUBG
ไม่มีหานอะไรเลยจ้ะ
เช็คชื่อย้อนหลังก่อนหนึ่งอาทิตย์ เฮ้ย แหมกระสุนได้ของ เกือบจะดี เปิดดูสิเกลือหรือเปล่า นับทั้งหมดโอเคไม่ใช่เรื่องเลย
ไปดีกว่าจ้ะ
ไม่รู้จัก
มีรถมา
ทำไมไม่อ่าน
อยู่ด้วย มีรถอยู่ฝั่งนู้น ที่เสาไฟที่เสาไฟหลังกำแพง
เอาแล้วโอ้ โห เอฟ เค เอฟ สลับไปดู F โอ้โห ลาตาย
อื้อหือ
โอ้เอฟยิงนิ่งมากเอฟย้ายจุดเพื่อนรู้หมดแล้ว กระโดดออกไปข้างหลังออกไปนอกกำแพง ตามยุทธวิธี สลับหลังมัน ทางเลือกที่ดีที่สุดคือหมอบอยู่ข้างข้างกำแพงข้างนอก ที่มุมอ่ะ น่าจะมาจากมุมกำแพง
รถมีคันรถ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 หลังกองหลังกองมันเห็นแล้ว
แย่แล้ว
เออมุมนี้แหละ
ชาร์จแล้ววะ ขึ้นรถระยะจุดดีไหม ทันไหม นั่นไงหลังรถ เป็นตีนละ โผล่อะเดะอันแน่อันแน่มีโผล่แวบมีโผล่แวบๆนั่นแน่ มีระเบิดนะ
มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ลองคลานไปดูดูดิ
สองตัว
ชัด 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 ไอ้สองตัวเนี้ย ชัด